ปวดท้องท้องผูกถ่ายเป็นเลือด อาการไหนกันแน่ที่เสี่ยงมะเร็งลำไส้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel หมอทีป Talkช่องที่จะมาให้ความรู้โรคทางเดินอาหารและตับ ผมนายแพทย์ประทีปมันโหตา แพทย์อายุรกรรมทางเดินอาหารและโรคตับ พูดถึงมะเร็งลำไส้ ใครได้ยินก็ต้องกลัวใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังถึง ห้า สัญญาณเตือนมะเร็งลำไส้ใหญ่กันนะครับ สัญญาณแรกถ่ายเป็นเลือด เป็นอาการที่ใครเป็นก็ไม่ค่อยอยากมาพบแพทย์ใช่ไหมครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะมาจากเจ้าริดสีดวงทวารหรือเปล่า ดังนั้นถ้าหากมีเลือดออกมาแล้วเราสงสัยว่าเลือดนี้มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่หรือเปล่า ให้สังเกตดังนี้นะครับ เวลาที่เลือดออกมาจากมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมักจะออกมาพร้อมกับเจ้าก้อนอุจจาระ โดยสีเนี่ยก็อาจจะมีทั้งสีแดงสด สีดำลักษณะคล้ายๆกับเจ้ายางมะตอย บางครั้งก็จะมีมูกปนออกมาด้วย แต่เลือดที่ออกจากริดสีดวงทวารส่วนใหญ่มักจะตามหลังจากการถ่ายอุจจาระ และมักจะมีลักษณะก็คือเป็นเลือดหยดหลายๆหยด บางครั้งใช้กระดาษทิชชู่ไปเช็ด เราก็จะพบว่ามีเลือดติดเจ้ากระดาษทิชชู่อยู่ ดังนั้นหากมีอาการถ่ายเป็นเลือดให้สังเกตดังที่ผมบอกไปนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจว่าเลือดที่ออกมาเป็นริดสีดวงเสมอนะครับ สัญญาณที่สอง ท้องผูกสลับท้องเสีย อาการนี้หมายถึงอะไร โดยโครงสร้างแล้วลำไส้ใหญ่ของเราเปรียบเสมือนท่อยาวๆ ถ้าหากเรามีก้อนเจริญเติบโตอยู่ในท่อนี้ เมื่อเจ้าก้อนนี้เจริญเติบโตมากขึ้น ก็จะเกิดการตีบตันของลำไส้ทำให้เกิดการคั่งของอุจจาระ โดยในช่วงแรกๆ จะเกิดอาการท้องผูก จากนั้นเมื่ออุจจาระค้างมากขึ้น ก็จะเกิดการผ่านของอุจจาระออกมาในลักษณะของน้ำที่เรียกว่าท้องเสีย เราจะสังเกตได้อย่างไร โดยคนปกติมักจะถ่ายทุกวันวันละครั้ง บางคนถ่ายวันเว้นวัน แต่ถ้าเกิดเรามีอาการท้องผูก สองสาม วันติดๆกัน จากนั้นก็มีอาการท้องเสียตามมา โดยที่เราไม่ได้ไปทานอาหารผิดๆแปลกๆ อันนี้ให้สงสัยได้เลยนะครับ ว่าเกิดอาการท้องผูกสลับท้องเสียแล้ว อย่ารีบรอช้าครับ ต้องรีบมาพบแพทย์ทันทีนะครับ สัญญาณที่สาม ถ่ายไม่สุด อาการดังกล่าวเกิดมาจากเมื่อเรามีก้อนมะเร็งอยู่บริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนปลายใกล้ๆรูทวารหนัก ตอนแรกก็อาจจะไม่มีอาการ แต่เมื่อเจ้าก้อนมะเร็งนี้ค่อยๆโตขึ้น ก็จะเบียดการเคลื่อนตัวออกมาของอุจจาระ ทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราไปถ่าย เรามีความรู้สึกเหมือนอยากจะถ่าย ถ่ายแล้วอยากถ่ายก็ยังถ่ายไม่สุด ถ่ายแล้วไม่สะใจต้องเบ่งถ่ายอยู่เรื่อยๆ เข้าห้องน้ำนานๆ หากเรามีอาการดังกล่าว เราควรสงสัยเลยนะครับ ว่ามีความผิดปกติอยู่บริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นอาการนำของมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็ได้นะครับ อาการที่สี่ ปวดท้องเรื้อรัง อาการปวดท้องหลายๆคนก็คงเคยปวดท้องใช่ไหมครับ ไม่ว่าปวดท้องแสบจากกระเพาะ ปวดจากเวลามีอาการท้องเสีย ดูแล้วก็อาจจะเป็นอาการที่เราค่อนข้างเพิกเฉย แต่สิ่งที่อยากให้สังเกตก็คือ หากปวดท้องจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ มักจะเป็นอาการปวดท้องแบบอืดท้องเรื้อรัง ปวดอยู่นานๆ ปวดบีบเกร็ง ความรุนแรงของอาการปวดปวดมากขึ้นเรื่อยๆ กินยาก็แล้ว พักก็แล้วก็ยังไม่ดี ปวดนานๆเป็นอาทิตย์ และบางครั้งเราเข้านอนไปแล้ว อาการปวดปลุกให้เราตื่นขึ้นมากลางดึก อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายนะครับ ต้องรีบมาพบแพทย์เลยนะครับ สัญญาณที่ห้า คลำได้ก้อน โดยปกติในช่องท้องของเราก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะตับไตลำไส้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งมดลูก ซึ่งปกติเราก็ไม่ควรจะคลำได้ก้อนบริเวณหน้าท้อง แต่ถ้าวันไหนเราไปอาบน้ำหรือรู้สึกว่านอนเล่นอยู่ เอามือมาลูบๆที่หน้าท้อง แล้วคลำได้เป็นก้อนแข็งๆ อันนี้ให้รีบสงสัยนะครับ ถือว่าเป็นความผิดปกติ เพราะนอกจากจะเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้แล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นก้อนมะเร็งจากกระเพาะมะเร็งตับก็เป็นได้นะครับ สรุป ห้า สัญญาณเตือนมะเร็งลำไส้ใหญ่มีอะไรบ้าง หนึ่ง ถ่ายเป็นเลือดโดยมีเลือดปนออกมาพร้อมกับอุจจาระ สอง ท้องผูกสลับท้องเสีย สาม ถ่ายไม่สุดถ่ายไม่สะใจ สี่ ปวดท้องเรื้อรัง ห้า คลำได้ก้อนที่ท้อง ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในท้ายคลิปนี้ก็คือหมั่นสังเกตความผิดปกติและความปกติของร่างกายที่สำคัญมากเลยนะครับ คือการสังเกตความผิดปกติของรูปร่าง สีของอุจจาระของเราว่าเป็นเช่นไรในแต่ละวัน หากบางครั้งเห็นความผิดปกติ สมาร์ทโฟนมีอยู่แล้วครับ ถ่ายรูปมาเลยครับ แล้วเอารูปนี้มาให้แพทย์ดูนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับว่าแพทย์จะไม่อยากดูนะครับ ไม่ต้องอาย เพราะนี่ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญอันหนึ่งที่ช่วยในการวินิจฉัยโรคได้นะครับ